ก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุด มันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงจะเล็กก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ยอ๋อฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว ใครต่อไปอะ เฮ้อไม่ใช่ฉันนะ ทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลีเลยอะมันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วย งั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอะ ค่ะ ออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะเร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุด คอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะแต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นไหมกินหมดแล้ว เออ ก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะ ไปก่อน เอ้ย ไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะ อย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะ มีไอเดียเจ๋งๆแล้ว
Bingo.
ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะยากน้ำกับบรอกโคลีสีเขียวๆก็ได้นะ เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ย น่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหม อร่อยเหรอ จริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหม แต่เดี๋ยวก่อน ออสการ์เป็นอะไรไป นายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆ ทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วย ออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมาก แล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes?
โอ้โห จูลี่ เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะ ทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะ อย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิ ทีน่าเร็วเข้ารีบกินพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่า โอ้ เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อืม อร่อยจัง สุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้ บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอ ไม่มีทางหรอก อย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะ เธอต้องการอะไร ไม่ต้องขอเลย อย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะเธอได้กินของเธอไปแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว งั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลย ฉันไม่ให้หรอก <laughs> ฮ่านายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉัน แลบลิ้นใส่ด้วย เอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ เอามานะ เอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว เพื่อนๆระวังด้วยนะ ฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลย เมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุด ออสการ์ไม่ต้องร้องนะ ฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อ ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอ ก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โห ดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อืม อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้าง สุดยอด อร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ย จูลี่เริ่มได้แล้ว ในที่สุด อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบเยลลี่ลูกตา มันอร่อยมากๆ จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆ ฉันมีปัญหาแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันออกไม่ได้ ฮะ หน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดี แต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่า จูลี่ติดอยู่ในเยลลี่ เราต้องช่วยเธอ ทีน่ามาร่วมมือกันเร็ว โอ้ไม่นะ เยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้ว ฉันยังกินไม่เสร็จเลย กลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้ว แต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้น แต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้โห เบอร์เกอร์ชิ้นโตๆ ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วของคนอื่นๆล่ะ จูเลียเธอได้อะไร โอ้โห เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้ มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรม ใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากิน จูลี่เธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้ แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลย เพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุคนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉัน ฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน อืม ว้าว อร่อยมาก แต่ว่าหมดแล้วออสการ์ตอนนี้ตานาย โอ้ ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลย งั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะ ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว อืม หมดแล้ว สุดยอดเลยใช่ไหมเจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนาน โอ้ โทษที ฉันมักเป็นแบบนั้นจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ มันใหญ่เกินไปอ่ะ แต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะ ลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอ ได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะ แล้วจะกินยังไงดีเนี่ย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ฉันมีส้ม อ๋อ ฉันมีมีด ทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าว เป็นความคิดที่สุดยอดมาก งั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนาน เราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้น มาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันได้อะไรเจ๋งๆได้แล้ว ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉัน พ่อใช้มันตัดไม้ และพ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะ ตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียว ในที่สุด แบบนี้แหละ โอ้เพื่อนๆ พวกเธอมีอะไรติดหน้า เออช่างเถอะ มาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าว มันมีกลิ่นหอมน่ากิน ต้องการอะไร ขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไร นายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอ ไม่รู้สิ แค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะ แต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะ กินให้อร่อยล่ะ ตอนนี้มาลองกันดีกว่า โอ้ยขี้งกอะ มาเลย ว้าว นี่มันอร่อยมากเกินบรรยาย อืม สุดยอด ถ้าพวกเธอได้ลองนะ น่าเสียดายจัง นี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันลองกินเบอร์เกอร์สนุกทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้ กินเยอะไปไหม ทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะ ต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะ ฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โห มันคือ Pop It อันเล็ก แล้วออสการ์ล่ะ ทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหม มันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้ว โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบ แต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้ งั้นมาลองกัน ฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุด แต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจัง เธอคิดได้ไง ก็ฉันฉลาดไง ได้ได้ไม่รู้จบเลย เจ๋ง ทีน่าระวังกว่านี้ได้ไหมอ่ะมือกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว ฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไง ฉันชอบมันนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้ว ใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้ มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้ว อย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อยเยี่ยมมาก อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ด้าย ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับ ไปกด pop it ของ นิกอยากหมุนวนล้อเป็นคนแรกไหม แน่นอน ขอบคุณนะจูลี่มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้เย่ฉันได้ลูกกวาดโชคดีจังเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันรู้สึกกังวลแปลกๆ มันทำฉันขนลุกอะเอาไหมนะอาหารหมา มาอยู่ที่นี่ไงเนี่ย เธอตลกเป็นบ้า อยากเห็นเธอกินเร็วๆจัง โอ้โห ถุงใหญ่ไปไหม ต้องล้อกันเล่นแน่ๆ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี ฉันชอบลูกกวาด แต่ต้องเปิดขวดก่อน เปิดสิ เร็วเข้า เมื่อกี้มันไม่ง่ายเลย ฉันก็จะเปิดเหมือนกัน เอาล่ะมาดูกัน ลูกกวาดสีเหลือง หมายความว่ามันคือรสเลมอน มาตรวจสอบกัน โอ้เปรี้ยวจัง แต่อร่อย เจ๋งอะฉันก็อยากกินลูกกวาดเหมือนกัน นี่ไม่ใช่เวลามากินลูกกวาดนะจูลี่ เรามีภารกิจที่ต้องทำและจริงจังด้วย เราต้องตกแต่งเค้ก เอ้ย ระวังด้วยสิ โอ้เย่ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรเหลืออีกไหม โอ้ยมีใครอยู่บ้าง ยังมีลูกกวาดหรือเปล่า โอ้ยังมีอีกตั้งสามกระปุกแน่ เจ๋งอะ เอามือออกไปนะฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้วในการซื้อกระปุกพวกนี้ แต่ก่อนอื่นต้องลองรสชาติของมัน แทนที่จะเป็นลูกกวาดที่เปรี้ยว แต่มันคือเยลลี่สุดเปรี้ยวปี๊ดสุดยอดไปเลย ฉันจะไม่เทมันออกมาเฉยๆนะ ฉันจะวางขวดลงไปแบบนี้เป็นการตกแต่ง มันต้องแจ่มแล้วก็เจ๋งสุดๆ คิดว่าไงล่ะ นายสุดยอดเลยนิก เห็นด้วย แต่เห็นแค่เค้กแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว ต้องลองมันเดี๋ยวนี้ เค้กเปรี้ยวๆแต่แสนอร่อย นี่มันระเบิดไปเลย มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ๋งอะ What? นายโชคดีจัง บางทีอาหารหมาของฉันอาจจะไม่แย่อย่างที่คิดก็ได้ ต้องเทลงบนโต๊ะเพื่อจะได้ส่วนในการตกแต่งด้วย เออนิกนั้นไม่ทางเดาได้แน่ว่าฉันมีไอเดียแบบไหนในการตกแต่งนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ฉันทำรูปกระดูกจากอาหารหมา เจ๋งอะ และอาหารที่เหลือก็มาทำเป็นกระดูกเล็กๆกัน แล้วก็ตกแต่งด้านข้างของเค้กด้วย มันเจ๋งมากฉันพอใจสุดๆเฮ้นิกดูเค้กของฉันสิ ไม่เลว ให้ตายเขาไม่ชอบมัน เพราะช่างเถอะหวังว่าเค้กของฉันจะไม่รสชาติแย่มากขนาดนั้นนะ อ๋อน่าขยะแขยง อาหารหมากินไม่ลงจริงๆอะ รสชาติมันแย่มาก ฉันจะไม่กินอีกแล้ว โอ้โหฉันยังเหลือกระปุกอีกอันนึง นี่แหละสำหรับจูลี่ โอ้
Oh my god.
นี่เพื่อนได้ยินฉันไหม โอ้จริงด้วยเดี๋ยวฉันป้อนอาหารหมาให้เขาเอง มาดูกันว่าเขาจะชอบอาหารหมาไหม เธอจะทำอะไรนะจูลี่อย่าแม้แต่จะคิดเลย อ๋อไม่นะหน้าของฉัน ขอโทษทีแต่ว่ามันตลกมากๆเลยเธอน่าจะเห็นหน้าตัวเองนะ อ๋อเหรอเดี๋ยวฉันทำอะไรให้นายดูนะ เอานี่ไปเลย โอ้ยแม่จ๋า แต่ว่าเธอทำจริงๆให้ตายแต่ตลกดีอะ จริงด้วย กินเลยเพื่อน ขอบคุณนะนายใจดีมากอืมอร่อยจริงๆด้วย ฉันขอเริ่มคนแรกนะ เอาสิ ฉันรู้สึกสุดยอดเลยเพราะฉันต้องโชคดีเสมอ โอ้ไม่นะไม่เอาพริกเผ็ดๆฮะตอนนี้ก็ตาฉันหมุนวนล้อแล้ว หวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้เย่มันคือเยลลี่ลูกตา เย่ โอ้ว้าวมันอยู่นี่แล้ว ฮะ เป็นไงล่ะนายขี้แพ้ ส่วนฉันมีเยลลี่เต็มชามเลย โอ้ตาเล็กๆมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน ดูฉันนะ ฉันเห็นนายอืมอร่อยมาก อืม จริงปะ ออกไปให้พ้นเลยนิกแต่ว่าฉันต้องตกแต่งเค้กแล้วได้เยลลี่ลูกตาพวกนี้ คิดว่าไงมันต้องสวยมากใช่ไหมล่ะฉันจัดเรียงตามสีนะ ถ้าฉันขโมยสักชิ้นล่ะ อย่าแม้แต่ฝัน เค้กเมสสำหรับฉันคนเดียวเท่านั้น ว้าว อร่อยเกินบรรยาย เธอโชคดีมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว โอ้ฉันคิดว่าจูลี่เป็นบ้าไปแล้ว วิเศษมากเป็นเค้กที่น่าทึ่งจริงๆนี่นิ้งแกเห็นอะไรตลกๆไหมดูนะว่าฉันทำอะไรได้ ฮึบ โอ๊ยเจ็บจังเลย
เห็นแล้วขอบคุณนะจูลี่
เฮ้ยขี้ขโมย ฉันเผลอแค่แป๊บเดียวเองนะมันก็เอาไปแล้ว แต่ว่านายลืมอะไรไปหรือเปล่า
ทำไมต้องเตือนฉันเรื่องพริกเผ็ดๆด้วยเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว เอาเขียงมาเพื่อสับมันให้เล็กลง เฮีย เจ๋งอะเยี่ยมมาก ตอนนี้เราก็สามารถตกแต่งเค้กได้สนุกยิ่งขึ้น และวงกลมสดใสก็ดูน่าประทับใจดีนะ
Let's go!
เจ๋งไปเลย
โอ้โหเจ๋งอะ
ขอเวลาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวทุกอย่างจะพร้อมแล้ว โอ้ยังเหลือพริกอีกสองสามเม็ดเท่านั้น และมันจะเป็นเขาที่สมบูรณ์แบบ
แม่จ๋า
ฉันคืออัจฉริยะจริงๆเฮ้อ เออหมายถึงคนถ่อมตัวไม่ได้โดดเด่นอะไร
จะมีใครบ้ากว่านี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเข้ากินได้แล้ว
แป๊บนะ เรียบร้อย พริกเยอะมากฉันไม่อยากกินมันเลยมันคือฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยง จะอ้วกแล้ว
น่าสงสารฉันเห็นใจนายมากนะ
ดูเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังลุกไหม้พระเจ้าฉันเอง
อย่าตกใจจูลี่มาช่วยแล้ว
เออฉันยังมีชีวิตอยู่แม่จ๋า ขอบคุณ
งั้นเรามานับกันนะจำจริงมะเขือเปาะแปะแต่ฉันชนะ หมุนแล้วก็หมุน ให้ตายเถอะ
จูลี่โชคไม่ดีเลยเฮ้อตลก
ฉันจะกินวาซาบิได้ยังไงกันมันคือสิ่งที่ร้ายที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกนี้เลย
ไม่ต้องเสียใจนะครั้งหน้าเธอโชคดีก็ได้งั้นฉันจะหมุนวงล้อได้แล้ว โอ้โหโชคสองชั้น วิเศษมาก ส่วนเธออิจฉาไปเงียบๆโอ้โหมีทั้งนูเทลล่าและก็ช็อกโกแลตอยู่ด้วยกัน สุดยอด ฉันนี่เก่งจริงๆ
ฉันนี่เก่งจริงๆ
จูลี่ขี้บ่นแต่ฉันว่าอะไรหรอกนะเพราะฉันไม่นูเทลล่าเต็มขวด มันอร่อยแบบสุดๆ ฉันรักมันมากๆอืม อร่อยเออ
เจ๋งอ่ะ
ใจเย็นตั้งสติหน่อยสิ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมในการตกแต่งแล้ว
เขาพูดถึงอะไรกัน
เพื่อที่จะตกแต่งเค้กให้เจ๋งฉันต้องใช้เครื่องมือระดับมืออาชีพเท่านั้น
อะไรประหลาดจริง
Let's go!
ฉันสามารถทานูเทลล่าให้สวยงามได้ไม้พายได้ ดูนี่สิ แบบนี้แหละ
Oh yeah, baby.
และจากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งในการช่วยกระจายนูเทลล่าให้ทั่วเค้ก บางทีอาจจะไม่รู้นะแต่การตกแต่งเค้กเป็นศิลปะที่แท้จริง และเพื่อเสริมให้มันอลังการยิ่งขึ้นฉันใช้ช็อกโกแลตแท่งแสนอร่อยเหล่านี้แหละ แทนแทน เพื่อทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบเราต้องวัดความยาวและก็ประเมินรสชาติของช็อกโกแลตด้วย เจ๋ง เริ่มทำงานได้ ฉันจะสลับระหว่างช็อกโกแลตสีเข้มและก็สีขาวเพื่อให้เค้กดูน่าทึ่งสุดๆ
ต้องอย่างนี้สิฉันอยากชิมเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ
นี่อีกแล้วนะไปลองวาซาบิของเธอสิ
ก็ได้ขี้งกจริงๆไม่มีอะไรต้องลองทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วฉันมีไอเดียด้วย
อะไร
นายพูดถูกนะฉันตกแต่งเค้กด้วยวิธีแบบท้องถิ่น
เธอสวยจัง
ขอบคุณ วาซาบิมีพื้นเพมาจากประเทศญี่ปุ่นหมายความว่าเราสามารถใช้เครื่องมือแบบญี่ปุ่นได้ ก่อนอื่นต้องเทวาซาบิทั้งหมดใส่ถุงขนม แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กแบบนี้ให้สวยงาม และจากนั้นก็ถึงเวลาใช้ดาบซามูไรของฉัน เฮีย
แม่จ๋าเธอทำอะไรระวังหน่อยสิมันคืออาวุธนะ
ไม่มีเวลาเล่นแล้วได้เวลาตัดเค้ก ภารกิจสำเร็จ เร็วเข้าซามูไร กินเลย
โอ้เย่ฉันหิวจนแทบจะเป็นลมแล้วและไม่จำเป็นต้องใช้ดาบซามูไรในการตัดเค้กด้วย จากนั้นก็ตัดแบบนี้และหยิบเข้าปากได้ มันง่ายมาก อืมกลิ่นหอมจังเลย นี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดที่ฉันกินในวันนี้ อร่อยเกินบรรยาย ลุยเลยจูลี่กล้าหาญไว้
ให้ตายฉันลืมไปเลยว่าไม่ใช่แค่ต้องตกแต่งเค้กแต่ฉันต้องกินเค้กที่อันตรายสุดๆนี้ด้วย องลงแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องกินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฝันร้ายชัดๆฉันรู้สึกร้อนๆที่หน้า ฉันไปไม่ได้จริง
ๆนี่แหละที่ฉันอยากเห็นฉันไม่ช้าเลยสักนิด
โอ้พระเจ้าไฟกำลังลุกโชนในคอฉันฉันหายใจไม่ออกดูเหมือนว่าเกิดไฟไหม้แล้ว
เราต้องการถังดับเพลิง
ฮะฮะ
โอ้ย เมื่อกี้เจ๋งมากจูลี่เธอเก่งจริงอยากกินสักแท่งไหมกินเค้กของฉันได้นะ
นายก็กินของฉันได้นะ เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลยมันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นี่ก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม อืม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆ อืม อร่อยจัง ฮะจูลี่ หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อืม อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึมอร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อืม อร่อยจัง อืม รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ อืม ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เออ เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมาก โชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วย เขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมาก กัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ อืม
ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า
ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว
เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน
ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆ
ขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ
ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่
อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ
เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้
เออ ฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ ครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าว เธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ มันคือไข่ช็อกโกแลต เจ๋งเลย แล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจัง บางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้า ไม่มีปัญหามันดูน่ากินมาก ก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อืม ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่ เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆ แถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้ มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์ สุดยอด โอ้ ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง อืม ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้ แม่จ๋า นิก นายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่า แทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วย ฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกัน งั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆ เอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วย ฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะมันน่าขยะแขยงจริงๆ เออ ฉันรู้สึกแย่ เลวร้ายมาก ฮะ ส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ มีลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋ง รับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะ กินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะ อีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหม พอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆ เยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ย เออ เธอทำลายสุดยอดพริกของฉัน แล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย